เรียนเก่งหรือเปล่า
Bạn
เอา
Bạn có phải là một học sinh giỏi không?
Good นะเรียนเก่งนะ Good good นะ
สวัสดีค่ะ
Yeah good I'm good สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ good กำเอิญกำเอิญ
Bé thật dễ.
นะน้องๆน่ารักมาก อืม
สวัสดีค่ะ
อันนี้อ้าว
Nam nào cũng đáng yêu cả. อ๋อสวัสดีค่ะ
Is name
Trắng nướng.
ตั้งเรื่อง โอเค รสชาติออกจืดๆในจังหน่อยนะฮะเป็นธรรมดาของอาหารเวียดนามแล้วก็กัดเข้าไปแล้วมันก็จะมีพวกครีมพวกหยังอยู่ข้างในนะกระเบินกระเบิน โอ้ยกระเบิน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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลาย
งอนงอนเนาะไปไปข้ามข้ามครับอยู่นี่ข้ามต้องทางม้าลายเท่านั้นนะฮะเออฮัลโหล Xin chào xin chào xin chào xin chào <laughs> วัยรุ่นเวียดนามทักทายฮะโอ้สุดยอดอันนี้ก็กำลังก่อสร้างกันอยู่นะฮะระวังรถข้างหลังเด้อไปเดี๋ยวเราไปหาอย่างกินนะครับอยู่บริเวณทางตรงข้ามคิวรถพุ่นละมีร้านอาหารอยู่ถ้าอยากซื้อของฝากของอย่างของกินกับอยู่ขวามือนี้ครับโอ้ว้าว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 ฮัลโหลฮัลโหลอู้ร้านนี้แบบ Super Red อ่ะ Super Red Super Red นี่ก็มือถือมือถือคือกันไปอันนี้ก็ร้านด้วยกันครับเนี่ยโอ้โหอยู่นี่แบบร้านเยอะแยะมากมายเลยฮัลโหลไปนะครับบรรยากาศยังเป็นแรงนะฮะที่เมื่อเนี่ยครับนี่เอิญยะยะ <laughs> แต่ละเมืองนี่เราต้องพยายามจำนะฮะนี่ฮะน้องๆเห็นมั้นี่ส้มน้อยนี่นี่ส้มจี๊ดนี่ส้มจี๊ด orange orange โอ้เป็นสวนเลย
Xin chào xin chào.
เออ ส้มจี๊ด โอ้ส้มจี๊ดมาจากเดียนเบียนมั้ยเออเออส้มจี๊ด
อันนี้ไปประดับด้วยครับ
โอ้ส้มประดับส้ม
ประดับสมจิตประดับ
ไปเอาละครับอากาศกันยังเย็นที่เก่าหลังจากที่เฮาออกมาจากริมทะเลยังหนาวยังเย็นอยู่ลบเด้อ <laughs> ลบเด้อ เอาละครับวันนี้เรามากินอาหารท้องถิ่นนะครับ อาหารของคนเวียดนามแท้ๆเลยนะครับ มีไส้กรอกนะฮะ แล้วก็เป็นแผ่นจังซี่นะครับ คืออย่างนะฮะจะเป็นแผ่นคล้ายๆกับแผ่นเกี๊ยวนะฮะ คล้ายๆกับแผ่นเกี๊ยวแต่เป็นเพี้ยวเหลืองๆแล้วก็มีไส้กรอกมีขนมปังนะฮะ ลูกค้าเต็มเลยนะฮะลูกค้าเต็มเลยนะครับ มันคืออะไรเราไปดูก่อนนะครับ อืม สิบเอ็ดเอามาปิ้งนะเอามาปิ้ง ปิ้งแผ่นจังสีอยู่กับเตาถ่าน คือขนมอะไร What's this นี่อะไร อ่า
ข้าวเกรียบเหรอ
name is name
Trắng nướng.
ตังเรื่องโอเค ตังเรื่องนะตังเรื่องตังเรื่อง
ตังเรื่อง ตังเรื่อง
ตังเรื่อง
อืม
name is name ตังเรื่อง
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 โอ
ตังเรื่อง
้
เวียดนาม food เป็นอาหารของเวียดนามนะฮะ
เวียดนามฟู้ดครับตังเรื่อง
เขาก็จะใส่ไส้กรอกแล้วก็เครื่องเทศเข้าไปข้างใน
คือว่าตังเรื่องว่าซั่น
โรยเอากินกับเอ่อไส้กรอกนะฮะ เนาะ ประมาณนี้นะฮะ
เครื่องลงไปราดด้วยน้ำ
ตัวนั้นคือกันฮะ เอาเดี๋ยวเรานั่งกินอยู่นี่ฮะ เอาละครับตอนนี้เรานั่งกินนะครับ แล้วก็ได้เบอร์โทรแล้วโทรหาเจ๊ที่เฮาติดต่อกันเรื่องรถนะครับมื้ออื่นนะฮะเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะขี่ออกมาจากเมืองวินแล้วให้เฮาทาอยู่แถวนี้แหละ แต่ตอนนี้เฮานี่ครับให้ ให้สาวๆเวียดนาม คุยให้นะฮะคุยให้นะฮะให้คุยให้ อืม
เบอร์ละเบอร์ละ
อ่า อ่า กำเอิญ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  เนาะให้สาวๆทั้งหุ่นคุยให้
ให้ให้ให้เพื่อนโทรมาเลย
นะฮะ นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวยังใดเฮาน่าจะได้มองกินกินเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวยังใด
หกโมงครึ่งบ่
เอ่อเฮาได้เวลาเต็มที่ว่าว่าจะได้ออกเดินทางตอนใด
หกโมงครึ่งนะครับอยู่โรงแรมฮู้จักชื่อโรงแรมแล้วเนาะ
นะครับ เพราะว่าหกโมงหรือเจ็ดโมงกันแน่นะฮะ เดี๋ยวจังใดมื้อนี้เดี๋ยวผมพาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ
โอเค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 
เมืองนี่ฮะ
โอเค โอเค
ฮองซอนเมืองฮองซอนประเทศเวียดนามแขวงเงียอานนะฮะ เอาเคยเล่าประสานงานอยู่
โอเค
ได้ปะ
เรียบร้อย no problem
ฮะ No problem
problem no problem
โอเค ถ้าเขาโทรโทรมาต้องติดมันปะ
อ่าแต่โทรมาหกหกโมงครึ่งครับ
หกครึ่งโอเคโอเค
บอกว่า
โอเคโอเค โอเคกำเอิญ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 
กำเอิญ อ่ากำเอิญกำเอิญ
เอิญสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดี สวัสดี
โอ้วัยรุ่นเวียดนาม
โอ้มีแต่
hello วัยรุ่นเวียดนาม
วัยรุ่นเพียบเลยน่ารัก อ่าสวัสดีสวัสดี
มาหูอ่ะ
ฮะ
หูหูคนเวียดอยู่trung tâm à bò
อ่าฮูเวียดอันนี้
หูคนคนคนเวียดอยู่trung tâm à
คนเวียดแมนคนเวียดอยู่อยู่ยังไงนะ
อยู่อยู่trung tâm à อยู่
เอาละครับได้แล้วครับนี่เป็นยังไงแล้วลองชิมเบื้องนี้ก็ครับมันเป็นเหลืองๆนะ เหลืองๆน่าจะเกี่ยวกับขมิ้นนะฮะเดี๋ยวหักมองนี้เลย
อืมเอาเลยโอ้แซ่บอยู่แซ่บอยู่แซ่บอยู่
กรอบๆน่าจะเป็นขนมของเด็กๆน้อยๆเขามากินนะมีวัยรุ่นมีแต่วัยรุ่นมากินเลยนะ
เอาเดี๋ยวมารีวิว
อืม
เอารีวิวกัน
อืม
เอา โอ้มิตรภาพระหว่างครับมิตรภาพ
แซ่บครับตัวนี้ครับเอ็กซ์กรอบๆนี่แซ่บเลย อืม
นะเรามาเบิ่งกันคืออะไร
แซ่บครับ
คือบะจ่าง
อืม
ฮะ โมเมนต์ข้าวต้มบำครับบะจ่าง
ใช้ข้าวต้มเหรอ
อ่า โอ้ โอ้มันคือคล้ายๆข้าวปาดข้าวปาดบ้านเฮาครับ
ขนมปานขนมปาน
เอ้าขนมไอ้
ขนมปาน
นครพนมอ่ะ
ขนมขนมปานคำม่วน
ขมวนเออ
นี่นี่
ขนมปาด
นี่นี่
ขนมปันโอ้ขนมปันก็มาจากเวียดนาม
โอ้หอม
อืม
ขนมปาดเห็นเห็นอยู่แถวขมวนน่ะเนาะ
อืม
อืม แซ่บ
กระเบินกระเบิน
โอ้ย
กระเบิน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  ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แซ่บ
งอนงอน
หลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
ไทยว่าอร่อยอร่อย อร่อยถ้าไทยไทยแลนด์อร่อย
ลาวก็แซ่บแซ่บ
ลาวลาวก็แซ่บ
แซ่บหลายลาว
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ผู้สาว
นะ อืม อืม รสชาติออกจืดๆในจังน้อยนะฮะเป็นธรรมดาของอาหารเวียดนามแล้วก็ กัดเข้าไปแล้วมันก็จะมีพวกครีมพวกหยังอยู่ข้างในนะครับแล้วก็พวก กุ้งปล่อยแน่ เป็นอาหารท้องถิ่นของเวียดนามเป็นอาหารกินเล่นคบเคี้ยวกินเล่นนะครับ นี่จะจำได้ ทั่วราชอาณาจักรนะครับไปหากินได้ขนมยังล่ะเหลืองๆนี่แหละฮะ อืม อืม Hello how are you How are you Can you speak English Can you speak English Are there? Ah, your name? What your name? What's your name? <laughs> Your name? ไม่รู้จัก <laughs> อ่า speak English เอาน้องๆมากินขนมนะฮะมากินขนมอันนี้แหละเข้ากับฮูว่าขนมอย่างคือกัน ทางพี่ก็ขยายฐานนะครับเอาม้วนกันขนาดเลยนะครับคนเวียดนามน่ารักมากนะฮะบอกไว้ก่อนนะคนเวียดนามน่ารักมากนะครับแล้วก็ให้เฮาแบบทักทายกันเขาเจอเราเขาก็ทักทายเรานะฮะ นะฮะนี่ก็เป็นร้านขายเกี่ยวกับเอ่ออาหารทานเล่นนะครับอย่าให้เบื้องร้านนะ เขาอาจจะตั้งร้านอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปกินอาหารกินเล่นกัน รสชาติก็จะมีทั้งเข้มทั้งหวานครบรสเลยนะฮะครบรสเลย ทางพุ้นก็ขายดีมากเลยนะครับ ส่วนมากเป็นน้องๆนักเรียนนะครับ ที่ขี่รถไฟฟ้ามานะครับ แล้วก็มาฮะ YouTube โอเคโอเคเอาเดี๋ยวขออนุญาตขยายฐานเวียดนามก่อนนะฮะครับเออนี่ขยายฐานเรียบร้อยแล้ว Hello, how are you? What's your name?
Uh, my name is Huy.
Two three. Oh, how old are you?
Uh, eighty.
Oh, nice to meet you. Okay, bye. Thank you, thank you, thank you. โอ้นี่รูปหล่อทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับเอ่อวัยรุ่นเวียดนาม You name?
My name
ยง ยง
My name is Trung.
จงนี่
My name is Gwen.
เกวนเกวน
Yeah.
Nice to meet you. Okay.
Yeah, yeah.
มา
Yeah. Thank you.
Thank you, thank you, thank you, thank you. โอ้น่ารักมาก Happy, I happy, I'm good. What's your name? นี่นี่นี่
Ờ,
What's this?
Bánh tráng, bánh tráng.
Bánh tráng trộn.
แป้งแป้งฮะ
Bánh tráng trộn.
แป้งจังกง
Trộn ạ.
เอ่อ ngon นะ ngon ngon เนาะ ngon very good, very good. Ngon นะ ngon นะ ngon นะ ngon นะอ่ะอ่ะ taste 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 อ่ะชิม
Thế là chị.
อ้ำอ้ำอ้ำ
Ăn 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 ăn.
You eat, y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 ou eat. อ๋อเป็นขนม ขนมของเวียดนามนะ อืมคล้ายๆเป็นเส้นแล้วเขาเอามาตัด อืม Ngon นะ ngon ngon นี่ very good นี่ ngon ngon โอเค Cảm ơn cảm ơn cảm ơn cảm ơn อ่าโอเค Hello.
Bạn đã từng đến Thái Lan chưa?
โอ้ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหน
Ờ,
Ờ, eleven, eleven.
ฮะ Two ฮะ โอเค speak.
Ờ, mười một.
ครับสำหรับเวียดนามครับ
Speaking. Mười một.
ประเทศลาว เดี๋ยวนะ
Ờ,
มัน ไม่หมด ไม่หมดอ่ะ
eleven ấy.
เออ เดี๋ยวใช้ translate แปล โอเค ไม่หมด
Việt trong cái chủ đề này.
เวียดอ่าไม่แปลเลยเน็ตเรา โอเค
Lớp mấy?
ไม่หมด โอ้อู้อู้
Ờ, nhìn nhìn.
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
Không phải tất cả.
อยู่ที่ประเทศไทยมันมีถึงแค่ชั้นหกเดี๋ยวนะ อยู่ที่ประเทศไทยมีแค่ชั้นหก
Ở Thái Lan, chỉ có tầng.
Thailand six
Ờ.
Thailand six อ่า one two three four five six
Ờ.
อืมอันนี้ eleven eleven ใช่ไหม eleven
Yes.
eleven อ๋อ
Khổ thân bí biết nữa.
โอ้มีมีสิบเอ็ดสันเพิ่นมาน่ะเอ้ย no โรงเรียน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเขาอาจจะเข้าใจผิดนะ ผมหมายถึงว่าคุณเรียนอยู่มัธยมมไหน นี่นะอาอาจจะแปล ไม่ผิด
Tôi là, bạn đang học lớp mấy ở trường trung học?
Eleven.
eleven
Is high high
eleven one two three eleven นะอ๋อมห้าอ๋อมห้า eleven โอเค โอเคเอาเอา
Rồi họ lang nha mình mới hai bị
โอ มี โอเดี๋ยวนะ
Có lượng mười một thôi.
เรียนเก่งหรือเปล่า เรียนเก่งหรือเปล่า
Nhầm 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 nhầm.
Bạn
เอา
Bạn có phải là một học sinh giỏi không?
good
Hỏi là
นะเรียนเก่งนะ good good นะ good นะอืม Cảm ơn Cảm ơn บ๊ายบายเอา speak ไทย สวัสดีค่ะ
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 อย่าสวัสดี
นี่อะไรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะอ่า
อย่า
นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าอันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับก็สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะ
girl นะต้องสวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
man man นะต้องสวัสดีครับ girl สวัสดีค่ะ
อ๋อ อ๋อ yeah
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
yeah good I'm good สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ good กำเอิญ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 บ๊ายบายอ่าบ๊ายบายน่ารักมากน่ารักมากเอ่อเดี๋ยวนะนิดนิดนึงนิดนึงเอ่อน้องๆน่ารักมาก
Các bé thật dễ.
อ๋อ โอเค
Các bé thật dễ.
นะน้องๆน่ารักมาก อืม
สวัสดีค่ะ Nói tiếng Anh không hiểu.
น้องๆคน
Không hiểu.
น้องๆคนเวียดนามทุกคนเป็นกันเองทุกคนนะ
Tất cả các bạn trẻ Việt Nam đều rất thân.
อ่านะน้องๆคนเวียดนามทุกคนเป็นคนกันกันเองทุกคนนะรักทุกคน
เป็นทางไหนครับท่าน
นะ ฮะโอ้ยแปลนี่นี่นี่
พญาฐานสำเร็จยัง
translate นี่ translate นี่
Xin chào
เออก็ก็จะแปลจะจะถามอะไรไหมเนี่ยจะถามอะไรไหม
อ๋อ
เออ
น้องๆมีความรู้สึกยังไงที่เห็นคนไทยมาเที่ยวที่เวียดนาม
ฮะ
Những bạn cảm thấy thế nào khi thấy người Thái Lan đến thăm Việt?
Wow.
ประโยคนี้ยาวมาก
Những đứa trẻ bạn cảm thấy thế nào khi thấy người Thái
<laughs> ว้า วเลย อืม
I don't know.
ฮะ I don't know อ่ะ speak
Ờ, tôi cảm thấy bất ngờ.
อ่าเดี๋ยวถามน้องๆครับความรู้สึก
นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแปลเดี๋ยวแปลปึ๊บกำลังกำลังแปลอยู่
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างแล้วเราจะมารู้กันความรู้สึกของคนเวียดนาม
โอ้ย พี่ดนเท่าไหร่ นี่ มาดูความรู้สึกคนเวียดนามเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังแปลอยู่กำลังแปลอยู่เอ้ย
แปลโดนแท้
ปึกเนาะ ปึกแอมปึก โอ้ยมันปึกมันบ่แปลเลยดิ
เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับผมถามความรู้สึกของน้องๆว่า <coughs> รู้สึกยังไงที่เห็นนักท่องเที่ยวไทยมาเที่ยวเวียดนาม
เดี๋ยวมันบ่แปลเลยนี่
Thứ mình chị nó thứ mình chị.
เออ ไม่แปลเลยอ่ะ เรียบร้อยเลยแปลไม่เป็นเห็นไหมอ๋อ
อ่า against please again please
เนาะ
again please again please
อ๋อนี่นี่นี่เนี่ยอ่ะ
ฉันรู้สึกประหลาดใจมากนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นอะไรแบบนี้ โอ้ก็อธิบายความรู้สึกไม่
Nên tôi đã
โอเค
ถูกเลยแหละ
โอเค
โอเค
กำเอิญกำเอ
กำเอิญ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 
ิญกำเอิญกำเอิญ
นี่
คนเวียดนามน่ารักทุกคน
เวียดนาม
Người Việt Nam nào
beautiful girl
Oh yeah.
ย่านี่อ้าว
Nam nào cũng đáng yêu cả.
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
โอเคโอเค
โอเคสวัสดีค่ะ
กำเอิญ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 ทางนี้เด้ ป๋า
อ่า
โอเคโอ้ทางนี้ก็ เอฟ ซี กันมาเลย
ฮะ take a photo one two โอเคโอเคโอเค one two
ฮะ Take a photo
take a photo one two one two three
เดี๋ยว
selfie selfie selfie
เขาฟังบ่ฮู้เรื่องฮะ
ลูกไข่ลูก
ผมกับ
เอา
ไข่ลูกบ่ครับเนี่ย
มาเป็นสั่งมาเป็นสั่งใส่กรอกใส่ไข่ลูกเลย
เออไข่ลูกไข่ลูกน้ำไส้กรอกน้ำแล้วเบิ่งทรง
เอาเอามายัง
โอ้นี่ไข่ลูกฮะไข่ลูกอยู่นี่เขากินจังซี่น่ะ
เออ
อ๋อบ่คืออยู่ลาวอ่ะอยู่ลาวกินแบบอันนี้เขากินแบบทรงเครื่องนะครับมี รสชาติเป็นยังไงนะดูขออนุญาตชิมดูก่อนนะครับ
พี่น้องเวียดนามมา
คนแล้วเนาะ
แล้ว
ใส่นี่ครับ
อาหารของ
นี่ฮะ
ชนิดใหม่มาแล้วเนี่ยอันนี้คือ
เข้า อันนี้คือเป็นไข่ลูก
อื
ที่นี่เขาจะปรุงจังซี่จะใส่ไข่ลูกแล้วก็ใส่ถั่วแล้วก็ปรุงเป็นแบบซีซีฟู้ดประมาณนั้นเนาะ
ม ซีฟู้ดอืม
อืม
เป็นไหนเป็นไหน เอาจอดับ
จะเป็นอาหารเวียดนามอ่ะ
จอดับบอกเป็นยัง
บุย
โอเค
เป็นอาหารเวียดนามแต่ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งคล้ายๆมันเอาไปจุ่มในน้ำจิ้ม
อืม อืมอืม
จุ่มในแจ่วนะฮะจุ่มในแจ่ว
เออ
แล้วก็ตักกินสิมีถั่วน้ำ
รสชาติโอเคอยู่บ่
โอเคครับคล้ายๆก็มันจิ้มซีฟู้ด
อ๋อ
กินก็ซีฟู้ดดีๆนี่เอง
กับไข่ห่างห้างละ
ไข่ห้างๆเอาคำใหญ่ๆนะครับ
เอาเอาเอา
อ่ารสกัน
เออเลยเออเลย
เออ
เออเลย translate เออ
เออ
โอ้โหทางผีกำลัง
สุดยอดเลย
ไปไข่ลูกเลยครับ
เออ
อืม
อื แซ่บครับ
แซ่บป่ะ
กุ้งครับกินป่ะครับ
กินอ้าว
มามา อ๋อ
โอ้สุดยอดเลย
ไปน้องๆไปแล้วเป็นมัธยมมมประมาณมห้านะฮะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ไปละโอ้ยเก่งเด้อ รถไฟฟ้าอยู่นี่เป็นมีแต่ขั้นเท่ๆเนาะ
น่ารักจังเลยโอ้จับมือเปล่านะ
โอ้ ชิเจ้าชิเจ้านี่นี่ shake hand
นะเอาไปทายมาแล้ว
โอ้บ่ได้บ่ได้
วันนี้ออกเดินทาง ไปกับผู้ไทยดำ Adventure เส้นทางธรรมชาติสวยงามลัดเลาะถนนภูเขามากมาย เที่ยวเมืองเก่าหลวงพระบาง คำมวลดินแดนแห่งเทพนิยาย น้ำตกลาปลายช่างสวยงาม ประตูชัยยิ่งใหญ่เวียงจันทน์ธาตุหลวงเด่นสง่า สาวลาวสวยสดใส เที่ยวลาวไปกับผู้ไทยดำ ความสุขอยู่ที่ใจเดินทางไปด้วยกัน เสียงหัวเราะเป็นคืน ประทับใจไม่ลืม ขี่มอไซค์ไปถึงแวะชมธรรมชาติ เชิญเพื่อนตามฉันไปร่วมทางทุกสุขกัน ดื่มเบียร์เหล้ากันเพื่อน เรียนรู้วัฒนธรรม เจอรอยยิ้มแจ่มใส ขอบคุณที่มาด้วยกัน เที่ยวเมืองลาวไปกับผู้ไทยดำผู้ไทยดำ เที่ยวเมืองเก่าเมืองพระบางคำมวลดินแดนแห่งเทพนิยายน้ำตกเหล่าปลายช่างสวยงามประตูชัยยิ่งใหญ่เวียงจันทน์ทอหลวงเด่นสง่า